สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลุงกลพาเลาะอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิไปไสไปเบิ่งหยังไปเลาะหม้องใด ไปนำกันครับ มา คลิปแรก คลิปแรกๆว่าสิไปไสกันดี ก็เลยคิดว่าอันใหม่ๆนี่ พาไปเบิ่งบ้านก่อน เริ่มต้น จากบ้าน บ้านเจ้าของนี่ล่ะก่อน พาเบิ่ง บ้าน ในหมู่บ้านก่อนเนาะเบิ่งวิว ในหมู่บ้านบรรยากาศเนินเขาครับ เนี่ยพาออกกำลังกายในหมู่บ้านก่อน ก่อนเราสิไปเบิ่งหม้องอื่นเราก็เริ่มต้นจากบ้านเราก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พาขี่จักรยานไปก่อนไปกัน มีหยังก็ คอมเมนต์มาได้ครับ แต่ก็อย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แหน่ก็แล้วกัน สิเป็นพระคุณอย่างสูงหลายๆก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับทุกคน ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใดแหน่ในหมู่บ้าน พี่ละสกิดครับ อ่าถนนสายสามหกครับหมู่บ้านก็ อยู่กันแบบเงียบๆสงบดีครับหมู่บ้านนี้ครับ นี่ อ่าขี่จักรยานไป หน้าร้านทางเข้าครับ อ่าถนนทางผ่านมา อย่าลืมแวะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกคนครับ